ซื้อสลากออมสิน 5 ล้านบาท ถูกรางวัล 55 เลขทุกงวดนะครับ จะได้รางวัลรวมเป็น เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยววันนี้มาคำนวณกันแล้วก็จะคุ้มหรือเปล่านะครับ เราจะได้ไปรู้กันนะ หลายท่านอาจจะตั้งใจจะซื้อสลากอยู่แล้ว แล้วก็ไม่รู้ว่ามันคุ้มไหมหรือ แบบไหนอย่างไรนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าสลากออมสินเนี่ยนะครับเหมาะกับคนที่ชอบลุ้นนะครับลุ้นหวยลุ้นสลากกินแบ่งรัฐบาล แต่เรามาลุ้นในรูปแบบของสลากออมสินที่เงินต้นที่คุณลงไปนะครับหรือซื้อสลากไปไม่หายไปไหนนะครับ เงินต้นยังคงอยู่ คุณสามารถซื้อได้ทุกงวดจะซื้อเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เงินต้นไม่หายนะแถมมีโอกาสได้ลุ้นรางวัลนะครับ โดยเฉพาะในช่วงนี้ที่มีการเพิ่มรางวัลพิเศษมากมายเลย โดยเฉพาะรางวัลพิเศษ 30 ล้านบาทนะครับ รางวัลละ 3 ล้านรวม 10 รางวัล ซึ่งพิเศษเพิ่มจากเดิมนะ จากเดิมเนี่ยรางวัลที่ 1 ได้ 30 ล้านอยู่แล้วนะครับ มันมีรางวัลพิเศษเพิ่มมาอีก 30 ล้าน ก็มีโอกาส ที่จะถูกได้ถึง 60 ล้านบาทเลยนะครับ เพราะนั้นใครเป็นสาย ลุ้นสลากนะครับ สายสลากอยู่แล้วก็ ลองดูนะครับ แต่แน่นอนแหละว่าตัวสลากออมสินเนี่ยรางวัลอาจจะไม่ได้เยอะมากนักนะครับ โดยรางวัลที่ 1 มีแค่ 1 รางวัลรางวัลละ 30 ล้านบาท รางวัลที่ 2 มีแค่ 1 รางวัล รางวัลละ 1 ล้านบาท โดยเฉพาะรางวัลที่ 1 กับรางวัลที่ 2 เนี่ย หมวดอักษรนะครับ งวดแล้วก็หมวดอักษรต้องตรงกัน เท่านั้นนะครับ ส่วนรางวัลที่ 3 มี 5 รางวัล รางวัลละ 10,000 บาท รางวัลที่ 4 มี 10 รางวัล รางวัลละ 3,000 บาท รางวัลที่ 5 มี 15 รางวัล รางวัลละ 1,000 บาท รางวัลเลขท้าย 4 ตัว 1 รางวัล รางวัลละ 200 รางวัลเลขท้าย 3 ตัวมี 1 รางวัล รางวัลละ 40 บาทนั่นเองนะครับ ซึ่ง เวลาเราฝากครบ 24 เดือนนะครับ 24 งวด หรือครบ 2 ปีเนี่ย เราจะได้ดอกเบี้ยนะครับ หน่วยละ 0.3 สตางค์นะครับ หน่วยละ 3 สตางค์ นะ หรือคิดเป็นอัตราดอกเบี้ยต่อปีคือ 0.15% นะครับ เวลาถอนคืนเนี่ยนะครับ หน่วยหนึ่งมัน100 บาทใช่ไหมเราจะได้หน่วยละ130 สตางค์นะครับ100 บาท 30 สตางค์ นะครับ เวลาถอนคืน ซึ่งแน่นอนแหละไออัตราดอกเบี้ยหรือการถอนคืนเนี่ยมันได้น้อยนะครับ เพราะนั้นมันได้น้อยมาก แต่สิ่งสำคัญของการฝากสลากคือได้ลุ้น ซื้อสลากออมสินพิเศษ 2 ปี 5 ล้านบาทนะครับ จะได้ทั้งหมด 50,000 หน่วยนะครับ ซึ่งได้ 50,000 หน่วยจะ อย่างเช่นผมซื้องวด240 นะครับ งวดที่ 240 หมวด AA นะครับ สลากเริ่มต้น 1000000 นะครับ ถึง 1050000 นะครับ ตัวรางวัลปั๊บคุณจะถูกรางวัลนะครับขั้นต่ำแบบทุกงวดคือรางวัลเลขท้าย4ตัวนะครับ รางวัลเลขท้าย4ตัวงวดละ200บาทเป็นจำนวน5รางวัลนะครับรวมเป็น 1,000 บาทกับรางวัลเลขท้าย3ตัวนะครับงวดละ40บาทจำนวน50รางวัลนะครับ นะถูกแบบ50รางวัลเลยนะครับงวดหนึ่งก็จะได้รวมกันเนี่ยนะครับ 3,000 บาทต่องวดนะครับ แบ่งเป็น เลขท้าย3ตัว 2,000 กับเลขท้าย4ตัว 1,000 นะครับถ้า เลขท้าย3ตัวนะครับ 2,000 คูณ24งวดนะครับตลอด2ปีเลยจะได้ 48,000 นะครับ 1,000 คูณ24งวดตลอด2ปีนะ24,000 บาทนะครับ คราวนี้ครบกำหนดเราจะขายสลากตัวนี้นะครับได้100บาท30สตางค์นะครับคูณ 50,000 หน่วยก็เท่ากับ 5,015,000 บาทนะครับแล้วก็จะมีโอกาสถูกรางวัลทุกงวดอย่างที่บอกไปนะครับ งวดละ 3,000 บาทแบบทุกงวดเลยนะครับคูณ24ก็ 72,000 บาท 5,015,000 บวก 72,000 บาทเป็น 5,087,000 บาทนะครับที่คุณจะได้แบบขั้นต่ำนะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะมีโอกาสที่จะไปรุ้นนะครับรางวัลอื่นๆโดยเฉพาะรางวัลใหญ่นะครับมูลค่า30ล้านบาท รวมมีเดี๋ยวนี้มีรางวัลพิเศษด้วยนะครับอีก30ล้านบาทรวมเป็นมูลค่า60ล้านบาทคุณก็มีโอกาสไปลุ้นด้วยนะครับแล้วก็ มันไม่ใช่หมายความว่าคุณถูกรางวัลที่1งวดนี้แล้วงวดหน้าอดไม่ใช่นะมันงวดหน้าก็มีโอกาสลุ้นไปได้เรื่อยๆเพราะนั้นใครเป็นสายสลากเนี่ยย่อมรู้ดีอยู่แล้วล่ะว่า เป็นสายเสี่ยงโชคคงไม่ได้เน้น อัตราผลตอบแทนแบบดอกเบี้ยนะครับแบบเนี้ยนะครับขายหน่วยเนี่ยคงไม่ได้เน้นหรอกเราก็เน้นถูกรางวัลนะครับใครสายลุ้นโชคใครมีเรื่องโชคลางแบบนี้ดีนะครับก็ลองมา ออมในรูปแบบนี้ดีด้วยก็ได้นะครับคือบางคนไปออมในรูปแบบอื่นแล้วมันไม่ตื่นเต้นไม่สะใจมาออมในรูปแบบนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ก่อนจากกันนะครับใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวคงจะมีคลิป นะครับการออมสลากออกมาเรื่อยๆนะครับเปลี่ยน ตัว จำนวนการซื้อสลากไปนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วย ก่อนจากกันนะครับฝากกันไว้หน่อยข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับเงินได้ทุกช่องทางเลยหนึ่งเลยนะครับข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน SMS อีเมลนะครับรวมถึงลิงก์ ขอข้อมูลสำคัญเช่นชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านหรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งจะเริ่ม เริ่มกุมภาพันธ์ 66 นะครับ เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 นะครับ ปิด SMS นะครับ และเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคาร ปิดเว็บไซต์หลอกลวงนะครับ รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับจำกัด 1 บัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียง 1 อุปกรณ์ต่อ 1 ธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคม 2566 นะครับ เพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม SMS อีเมลนะครับ ขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้นอาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพ ห้ามคลิก ห้ามกรอกข้อมูล ห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับ ห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลย แล้วก็แจ้งเตือนบน Mobile Banking ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้ง และให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับ ซึ่งจะเริ่มแล้วมีนาคม 2566 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 2566 ปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบน Mobile Banking ให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับ เริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมีนาคม 66 ยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับ ด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขา เปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับ ก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกันอย่างน้อยนะครับ ถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหมถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับ รู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับเริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 มันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลงเรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับอาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่าธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันแปลกปลอมแอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับหรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ย ธนาคารไม่มีแน่นอนเพราะนั้น อย่านะถ้าเจอพวกนี้ปิดทันทีอย่าไปสนใจนะครับ